ไม่มีใครยอมใคร กัมพูชาก็ยั่วยุอยู่แล้ว หวังมีเรื่องนำขึ้นศาลโลก เพราะรู้อยู่แล้วว่ากัมพูชาเป็นต่อเรื่องเอกสารเยอะ และเราก็ไม่ต้องไปโกรธเรื่องราวในอดีตตั้งแต่ที่เป็นสยาม เพราะว่าตอนนั้นกำลังของเราสู้ฝรั่งเศสไม่ได้ สยามก็ต้องรักษาส่วนมากไว้ ที่ฝรั่งเศสเอาแค่นั้น ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว อันนี้บอกแบบตรงๆ ถ้าฝรั่งเศสยึดภาคอีสานด้วย ตามคำยุของล้านช้างมันจะหนักกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่ต้องการทำเป็นการชน เพราะว่าอังกฤษอยู่ที่พม่า ก็เลยเว้นสยามไว้ ฝรั่งเศสก็เอาแค่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ตะวันตกมักจะเอาปราการตามธรรมชาติเป็นเขตแดน เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ยาก แม่น้ำสันเขาที่เห็นได้ชัด ก่อนฝรั่งเศสเข้ามา กัมพูชาเขมรเป็นเมืองขึ้นของสยามอยู่แล้ว เขตแดนก็ไม่ชัดเจนมาก แต่ว่าอุบลราชธานีเป็นรัฐภายใต้สยามอยู่แล้ว โคราชหรือว่าพิมายก็ใช่ ระหว่างสยามกับเขมร มันมีปราการตามธรรมชาติอยู่ก็คือ